สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน สำบายกันดีปะจ้า เลิกงานแล้วจ้ะมื้อนี้ เลิกงานแล้วก็มานั่งถ่าสามีทุกมื้อ กิจวัตรประจำวันคือมานั่งรอสามี เพราะว่าสามีก็จะเลิกช้าแหน่จ้ะ มื้อนี้เพิ่นว่าทำต่ออีกชั่วโมงหนึ่งว่าซั่น บ่ได้โอจ้ะ บ่ได้โอ คือว่า ของสามีนี่คล้ายๆ ว่าเฮ็ดจนงานแล้ว โอก็บ่ได้ดอก เขาก็ต้องเฮ็ดงานจนให้มันแล้ว เพราะว่าอิหยังว่าติ เพราะว่า งานบ่แล้ว งานบ่แล้วก็บ่อยากกลับว่าซั่น งานบ่แล้วก็บ่อยากกลับ ก็อยากเฮ็ดให้มันแล้ว เพราะว่ากะต่อไป กะดึก กะดึกมันบ่มีคนเฮ็ดจ้ะพี่น้อง กะดึกมันบ่มีคนเฮ็ด พอมื้ออื่นเช้ามาก็กะต่อไปมาเฮ็ดงานยามมื้อเช้าเลยจั่งซี้ เพราะว่าแต่กี้ เอ้ย ข้อยรำคาญอันผ้าปิดจมูก แต่กี้มันเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเนาะ อันวอลมาร์ทอยู่นี่ บัดทีนี้ตั้งแต่โควิดเข้ามาพี่น้อง ตั้งแต่โควิดเข้ามา กลับกลายมาเปิดเป็นไอ้ 7 โมง 7 โมงหรือ 6 โมงนี่ล่ะ 6 โมง กลับกลายมาเปิดเป็น 6 โมงถึง 4 ทุ่ม สามีเลิก 4 ทุ่มก็เลยต้องเฮ็ดให้มันเรียบร้อยทุกอย่าง บ่เรียบร้อยก็บ่อยากกลับเนาะ ย้านแบบว่าบ่อยากปล่อยงานไว้ให้กะต่อไปเฮ็ดจั่งซี้นะ กะเขาก็เป็นหัวหน้าพร้อมหั้นล่ะจ้ะ คือว่าต้องเฮ็ดให้มันเรียบร้อย แต่ว่าลูกน้องก็กลับได้เนาะ ลูกน้องก็ให้เขากลับไป เจ้าของเป็นหัวหน้าเขา เป็นหัวหน้าก็เฮ็ดต่อไป เฮ็ดเป็นตัวอย่างลูกน้อง งานมันหลายจ้ะพี่น้อง เฮ็ดงานหนักอีหลี ไปเห็นเขาเฮ็ดแบบเฮ็ดบ่ได้หยุดได้หย่อนแบบ แล้วก็เฮ็ดช้าบ่ได้จ้ะ เฮ็ดแบบอย่างเร็ว อย่างเร็ว เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นพู้นล่ะ ได้พักแต่เวลาเบรก เวลาเบรกนี่พัก 15 นาทีจ้ะ 2 ชั่วโมงพัก 15 นาที แล้วก็เบรก เบรกพักกินข้าวชั่วโมงหนึ่ง ก็ดีแต่ว่ามันเบรก ให้เวลาเบรกหลาย 15 นาที สองเทื่อก็ 30 นาที สรุปว่ามื้อหนึ่งนี่เฮ็ดงาน 9 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงนี่ได้พักเบรกอยู่ชั่วโมงครึ่งจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ มื้อนี้ก็เมื่อยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เมื่อย เพราะว่าเพื่อนร่วมงานบ่มาจ้ะ เพื่อนร่วมงาน ไอ้คู่กะว่าซั่นเถาะ คู่กะ เป็นหยุด หยุดสองมื้อ มื้อวานกับมื้อนี้ ถ้ามื้อใดเขาหยุดนี่สิเมื่อย งานสิหลาย เพราะว่ามันเบิ่งข้อยผู้เดียว มีข้อยผู้เดียว บัดทีนี้ต้องแค่สองมื้อนั่นล่ะ เขาหยุดสองมื้อ ข้อยก็อยู่ผู้เดียว แต่ว่าคนจัดไอ้กะก็จัดบ่เป็นพี่น้อง แบบว่าเขาบ่หาคนมาแทนจั่งซี้นะ บ่หาคนที่ว่าสลับ มาแทนคนที่หยุดจั่งซี้ จักเขาจัดแนวใดก็บ่รู้คือกัน ก็ให้เหลือแต่ข้อยเบิ่งหมดผู้เดียวจ้ะ มื้อวานกับมื้อนี้เบิ่งอยู่ผู้เดียว มื้อวานนี่เป็นตาอยากหัวแฮงพี่น้อง สามีว่า เขาเอิ้นเธออยู่ 10 รอบพู้นว่าซั้น เขาเอิ้นเธอ โอเปอเรเตอร์เนาะ โอเปอเรเตอร์ประกาศ โอ้ ข้อยก็เลยว่า โอ้ ข้อยบ่สนใจดอก ข้อยบ่เข้าใจ ข้อยว่าจั่งซี้เนาะ ลางเทื่อข้อยยุ่งเนาะ เวลาข้อยอยู่ผู้เดียวพร้อมมื้อวานนี่ เวลาเขาประกาศก็บ่รู้ บ่รู้เนาะ เวลาอยู่ในห้องน้ำมันสิบ่ได้ยินเสียงเลยพี่น้อง หรือว่าเวลาอยู่ข้างนอกคือกัน ข้อยบ่เข้าใจจ้ะ เพราะว่าคำศัพท์มัน เราบ่คุ้นหูเนาะ ขนาดมาอยู่เดือนหนึ่งแล้วจ้ะ ก็ยังคำศัพท์ใหม่ แล้วก็สำเนียงคนเว้าอะ มันบ่คุ้นหูพร้อม มันก็เลยฟังบ่รู้เรื่องจ้ะ ก็เลยบ่ฮู้ เขาก็ประกาศบอก ประกาศบอกอยู่นั่นล่ะ พอมามื้อนี้ ก็เลยให้เบอร์โทรเขาไป ก็เลยให้เบอร์โทรเขาไป มันสิมีสองฝั่ง สองฝั่งเนาะ คนที่ประกาศ สองฝั่งประกาศแบบว่า ประกาศให้เราไปทำความสะอาดนะ ก็แล้วแต่ว่าฝั่งใดสิรับ ถ้าฝั่งใดรับก็ประกาศเอิ้นเราไปทำความสะอาด ข้อยก็ฟังบ่รู้เรื่องจักฝั่งดอก เวลายามใดข้อยฟังบ่รู้เรื่อง ข้อยก็แล่นไปถามเขาจ้ะพี่น้อง แล่นไปถามหม่องเขาประกาศ ลางเทื่อข้อยบ่รู้เรื่องเลย ข้อยก็บ่ได้ไปถามเขา เขาก็ประกาศอยู่พอปานนั้นล่ะ สามีก็ว่าเขาประกาศ เขาบอกให้เธอไปทำความสะอาด 10 รอบ เธอบ่ได้ยินบ่ ว่าซั่น บ่แล้ว ข้อยว่า ฉันบ่ อันนี้เนาะ บ่ได้ยิน หรือว่าก็แบบว่าบ่เข้าใจจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ก็สิมาหนักใจตรงนี้ล่ะพี่น้อง การทำงานนี่คือว่า ตอนนี้มีปัญหาคือว่าเรื่องภาษา ภาษาคือว่าเวลาเขา โอเปอเรเตอร์เขาประกาศบอก ข้อยสิฟังบ่ค่อยรู้เรื่อง แค่นั้น มีปัญหาแต่ตรงจุดนี้ แต่ว่าการทำงานนี่คือว่าเข้าใจหมดแล้ว ว่าจั่งใดจั่งใดเนาะ ก็ถือว่างานก็บ่ได้หนักอิหยัง งานบ่ได้หนักจ้ะ ถ้ามีคู่กะมาอยู่นำกัน มาเฮ็ดนำกัน ถ้ามื้อใดคู่กะหยุดนะ โอ้ย พี่น้อง แล่น จะแล่นแบบ มันก็ดีคือกันนะ มันเฮ็ดให้แบบว่ามันเพลิน เวลามันไปไว แป๊บเดียวบ่มีเวลาเบิ่งนาฬิกาเลยพี่น้อง บ่มีเวลาฮอด บ่ได้เบรกว่าซั่นเถาะ เบรกรอบสองก็บ่ได้เบรกเลยจ้ะ ก็ถือว่ามันก็บ่แม่นว่างานหนักเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ จั่งซี้นะ แล่นไปห้องน้ำ แล้วก็แล่นไปเบิ่งในทั่วสตูว่าซั่นเถาะ แล่นหน้าแล่นหลัง ก็เฮ็ดให้เราแบบว่าลืมเวลา ก็ม่วนก็เพลินไปคือกัน นั่นล่ะ ก็กำลังเรียนรู้ กำลังเรียนรู้ พยายามฟังเอาล่ะ โอเปอเรเตอร์เขาก็เว้าบ่ค่อยชัดน่ะพี่น้อง เขาเว้าไวเนาะ ข้อยก็เลยบ่รู้เรื่อง เว้าไวบัดทีนี้ สิเว้าให้ฟังพี่น้อง โอเปอเรเตอร์อยู่นี่ หม่องข้อยทำงานนี่ หม่องข้อยทำงานนี่ แบบรุ่น มีแต่รุ่นแบบสักไม้กะเทาเด้อพี่น้อง มีแต่รุ่นแบบสักไม้กะเทา หัวหงอก โอเปอเรเตอร์เขา แตกต่าง บัดนี้เสียงเว้าก็สิเสียงแบบบ่ชัดเจนเนาะ ผู้เฒ่าเว้าเนาะ คนก็แฮ่งฟังบ่รู้เรื่อง บัดทีนี้แฮ่งเอาผู้เฒ่าไปเป็นโอเปอเรเตอร์ โอ้ คนไทยเฮาน่ะนะเนาะ โอเปอเรเตอร์ต้องสวย ขาวสวย หุ่นดี แต่งหน้าแต่งตา อันนี้อิหยังจะสักไม้กันเฒ่า ทั้งสองคน งึดคือกัน นั่นล่ะ ก็เลยเอาเบอร์โทรให้เขา เอาเบอร์โทรให้เขาว่าถ้าเขาอยากให้ไปทำความสะอาดหม่องใด เพราะว่าฉันอยู่คนเดียวเนาะ บอกเขาว่าเพราะว่าฉันอยู่คนเดียวนะ ถ้าพวกคุณประกาศนี่ฉันบ่รู้เรื่อง เขาว่าจั่งซี้ ถ้ามีคนอยู่นำข้อยนี่ พอได้ไปถามกัน ถามเขาว่าหม่องใดหม่องใดนี่ก็โอเคอยู่ อันนี้มื้อนี้ฉันอยู่คนเดียว ข้อยก็เลยให้เบอร์โทรข้อย ให้เขาส่งข้อความ ส่งข้อความแบบว่าให้ไปเฮ็ดหม่องนั้นหม่องใดจั่งซี้ จั่งสิฮู้ เพราะว่าถ้าข้อยอ่านนี่ข้อยเข้าใจพี่น้อง ข้อยอ่านข้อยเข้าใจ แต่ว่าข้อยเวลาฟัง ฟังยากจ้ะ เวลาฟังนี่ฟังบ่เข้าใจ ภาษาอ่านกับภาษาฟังกับภาษาเว้ามันสิแตกต่างกันจ้ะพี่น้อง ถ้าอ่านนี่มันสิง่าย เพราะว่าข้อยชินกับการอ่านการเขียนมา ก็เลยอยากให้เขาพิมพ์ข้อความ เขาก็เข้าใจ เขาก็พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์มาบอก ก็ม่วนดีคือกัน สิให้เบิ่งอันหนึ่งพี่น้อง เบิ่งมือข้อย ฮอดแต่เห็นคือกันจ้ะ ฮอดแต่เห็นมื้อเช้านี่ มือพอง นี่ อันนี้ก็จนว่าลอก เบิ่งเอาว่าหนักหรือบ่หนัก หนักปานใดว่าติ <laughs> งานก็ได้ มันก็บ่ได้หนักดอกจ้ะ แต่ว่ามือข้อยเป็นคนที่แบบว่า เฮ็ดอิหยังนิดหน่อยก็พอง ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยคือกัน เฮ็ดนิดๆหน่อยๆ มือก็พอง นี่เริ่มสิด้านแล้วเห็นบ่ มือพอง พองย้อนอิหยังวะติ โยก เคยม็อบบ่ ผู้ใดเคยเห็นม็อบแบบว่า เครื่องพลาสติกม็อบหั้นนะ ที่ว่าเฮาบีบน้ำออกล่ะ ข้อยข่มจั่งซี้นะ ใช้แฮงข่ม มันต้องใช้แฮงข่มบีบน้ำออก ข่มทุกมื้อทุกมื้อ มื้อละหลายรอบ บัดทีนี้ เจ็บมือจ้ะพี่น้อง เจ็บปวดมือนี่ เวลานอนก็ปวด ปวดเจ็บมือ แต่ว่างานก็บ่หนักดอก มาเจ็บมือนำข่มไม้ม็อบซื่อๆ เนี่ย จนว่ามือพอง มือบวม เอ้ย เงือดหลาย มือคุณนาย มือบอบ มือบาง เฮ็ดอิหยังนิดหน่อยก็พอง เฮ็ดหยังนิดๆหน่อยๆก็ เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยคือกัน ไปทำงานอยู่โรงงานถุงยาง โรงงานถุงยางอนามัย ผู้ใดเคยไปเฮ็ดแหน่อยู่สมุทรปราการ ก็เฮ็ดบ่ได้ย้อนมือพองพี่น้อง นี่พองหมดนะมึงสิ บ่ได้ยากอิหยังเด้ แค่สวมใส่ สวมใส่ สวมใส่ธรรมดาแบบ เอาอันถุงยางอนามัยสวมใส่เหล็ก มือข้อยพองหมดพี่น้อง ข้อยก็เลยลาออก เฮ็ดอิหยังนิดหน่อยบ่ได้เลย มือพอง ก็ยังว่า กะมื้ออื่นหยุดจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นหยุด 2 มื้อ ปกตินี่ข้อยสิได้หยุด 3 มื้อ 3 มื้อ อันพาร์ทไทม์เนาะ พาร์ทไทม์เขาให้ไม่เกินอาทิตย์ละ 32 ชั่วโมง บัดทีนี้จักจั่งใด ได้ 40 ชั่วโมง 40 ชั่วโมงเต็ม 2-3 อาทิตย์ละพี่น้อง ข้อยก็บ่เข้าใจคือกัน จั่งซี้ล่ะหวา เฮ็ดงานดีว่าซั้น <laughs> ย้องเจ้าของ เอาล่ะจ้ะ ผู้ใดก็ว่าเฮ็ดงานดี เขาเห็นเนาะ เขาบ่เคยเห็นแบบว่าคนเอเชียเฮ็ดงานเนาะ เขามาเห็นเฮาเฮ็ดจั่งซี้ เขาก็เลยย้องว่า ทำงานดี ทำงานสะอาด ทำงานแบบรู้จักงานจั่งซี้นะ ไอ้กะดึกมาคือกันจ้ะพี่น้อง กะดึกที่คู่กะ เอิ้นว่าคู่กะบ่ โอ้ บ่แม่น เอิ้นว่าอิหยัง กะดึกเข้ามาจั่งซี้นะ มาต่อกะเฮา เขาก็มาย้องว่า ตั้งแต่เธอเข้ามานี่ว่าซั้น ห้องน้ำนี่สะอาดหลายว่าซั้น แบบว่าเฮ็ดให้เขาเบาแรงไง เขามาต่อกะเฮา เขาก็มาชมทุกมื้อทุกมื้อ ก็มีกำลังใจ มีกำลังใจต่อไป มีกำลังใจสู้งานนั่นล่ะจ้ะ ก็เฮาก็มีความสุขนำเด้ มีคนมาย้องเฮาเนาะ แล้วพวกหัวหน้าเขาก็ย้องว่าเฮ็ดงานดีจั่งซี้นะ คนนั้นฝรั่งเขาขี้คร้านพี่น้อง ขี้คร้าน ขี้คร้าน ไอ้พวกอันฝรั่งเฮ็ดงานนำกันเนี่ย ห้องน้ำก็แบบว่าถูเอาแต่ขอบบนนะพี่น้อง โถส้วมเนาะ โถส้วม ถูเอาแต่ข้างบนมันจั่งซี้นะ บ่ยกเบิ่ง บ่ยกขึ้นน่ะนะ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ข้างล่างน่ะก็สกปรก บ่ยกขึ้น นั่นล่ะ นั่นล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะจ้ะ อันข้อยคิดว่าเสียงมันสิดังโคแคกโคแคก ว่าข้อยใส่หูฟัง ข้อยเว้าแฮงบ่ได้จ้ะพี่น้อง นั่งอยู่อันไอ้ห้องแคบๆ ย้านเขาว่าเว้าแฮง เพราะว่าก็เกรงใจเขา ผู้ลางคนเขาอยู่ข้างนอกเขาก็สิได้ยินอยู่ห้องข้างๆ นี่ก็สิเป็นอันออฟฟิศจ้ะพี่น้อง ออฟฟิศหม่องข้อยมาสมัครงานนี่ทางข้าง ห้องทางนั้นก็เป็นไอ้ห้องหัวหน้า พวกหัวหน้า พวกแมเนเจอร์อยู่ แถวข้างๆ นี่มีแต่หัวหน้า เขาก็อยู่ เขาก็ยังทำงานอยู่ พวกกะดึกก็มีจั่งซี้นะ เอาล่ะจ้ะ ส่ำนี้ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะ มาพ้อกันคลิปหน้าจ้า ก็อย่าลืมนะจ้ะ อย่าลืมให้กำลังใจกันต่อไปเด้อค่ะ อันผู้ใดก็ยังติดตามก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ